สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องกานต์ชัย ลั่าเพลิน OFFICIAL นะครับผม บรรยากาศที่บ้านใหญ่ตอนเช้าๆครับเราไปเมื่อใดไปเมื่อใดในโคราชนี่
อีกสองมือ
โอ้ บรรยากาศ Good morning โอ้บรรยากาศตอนเช้า คงจะยังไม่มีใครตื่นเนาะ โรงเรียนเจอกันไหมเนาะวันนี้
บัว
วันนี้วันศุกร์แล้วเด้
วันศุกร์แล้วลั่นไว้แล้ว
ว่าไม่ไปใช่ไหม
ใช่
อืมคุณแป๋วกันโอ้ยโอ้ยแป๋วกำลังล้างรถนะครับผม แต่ว่าน้ำไหลแรงดีมากเลย วันนี้วันมณีก็ไม่อยู่นะครับ วันมณีกลับบ้านแล้ว ไปปล่อยน้ำใส่นาน้องแล้ว ครับพี่น้องครับ บรรยากาศตอนเช้าๆลำแพนคงยังไม่ตื่นเนาะจันโอจะกระพักผ่อนในเด้อบ่โอ้เนื้อวันก็บ่อยู่ Good morning โอ้เบิ่งนะพี่น้อง ดกขนาดเลยนี่ แบบนี้ต้องหาป่นมากินละ
กินกับตำบักหุ่งได้ไหมครับอาจารย์
อืม สุดยอดเลยต้นนี้ดกดกกินไปไหนกับหมากว่าซั่น
เกษตรวันนะ
เออ กินกับป่นกบแซ่บกินกับป่นกบป่นปลาป่นเขียดป่นไก่ บรรยากาศยามเช้าๆนะครับผมถ่ายแบบสบายหูสบายตาให้พี่น้องเบิ่งยามเช้านะครับบ่ายๆเราก็จั่งอั่นมาเพิ่มความเร่าร้อน ช่วงนี้ช่วงนี้พักสมองกินข้าวไปนำเบิ่งคลิปไปนำนะพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศไปนำนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ บรรยากาศที่บ้านใหญ่เช้านี้ครับ พี่น้อง โอ้ บรรยากาศดีมาก ๆ เลยครับไผขยันก็ประสบความสำเร็จเท่านั้นล่ะพี่น้อง ผู้ใดบ่ขยันก็นอน นอนก็ได้นอนนะครับ ทำงานก็ได้เงินนะครับ อย่านอนหลับทับสิทธิ์นะครับ ผู้เพิ่นมีก็ให้เพิ่นนอน ผู้เรายังบ่มีเราก็สู้ต่อไป สู้ต่อไปนี่ คุณแป๋วเลาก็สู้คือชีวิตคือหยังนี่ มื้อนี้คือสิบ่มีหยังกินเนาะตอนเช้าเนาะ
เอาอันหมู่บ้านนี่อั่นซัวสั่งต้มมากับลาบ
โอ้
กับพวงนมบานที่นี่หนูก็เลยว่าสิอุ่นอันนั้นล่ะ
อ๋อ มันสิคือบ่
กับมื้อคืนนี่นึ่งไก่
อืม
นึ่งไก่อั่นนึ่งไก่ให้บอสมื้อคืนนี่ มันเหลืออยู่หนูก็
พากันนอนจักทุ่มมื้อคืน
เอานอนตะเวนอยู่เด้สี่ทุ่ม
บ่ อ๋อ
แล้วการ
มื้อนี้เลาถ่าย เอ็ม วี อีกเด้อมื้อนี้
ไปไทยไทยไส
บ่รู้ เพลงอะ ปะผัว เอ๊ย ก็งามโลดแหม
ปลาผัวก็งามโลด
อืม ตัวบ่อยากงามติ
ฮะ
บ่อยากงามติ
โอ้ยปลาก็งามอีหลีนั่น
แปมผอมลงไหม
หนูบ่
เออ
บ่รู้
ผอมลงอยู่เดะ
บ่มีแรงว่าหั้นเดะกินข้าวบ่ได้สองมื้อว่าหั้น
<chuckles> ป๊าด เวทีคือใหญ่แท้แหมเนี่ย เนาะ
อลังการว่ะ
มันเหมือนกับมนุษย์ต่างดาวกำลังจะออกเห็นไหม แต่ว่าให้พี่น้องเบิ่งบ่ได้ดอก ลำแพนบ่นอนเลยเดะมื้อวานนี้
บ่มานอนยามมื้อแลงอั่น อั่นห้าโมงกว่า
อืม
บาดทีนี้เพิ่นไอ
เออ
ตื่นเลยแล่นเลย
บ่ทันลงมาอยู่แม่นบ่
จ้า ทันได้โทรเอิ้นลงมากินข้าวอยู่มื้อนี้
ล้างรถ จะเดินทางอีกแล้วเหรอ หรือล้างไว้เฉย ๆ
หนูว่าสิล้างพื้น
เออ
บ่ได้ล้างรถดอกมื้อนี้เว้าเรื่องเดินทางนั่นคิดว่า
คิดไว้ซื่อซื่อแม่นบ่
บ่คิดแต่เลาล่ะเลาสิไปอีหลีหั้นล่ะแต่ว่าอั่นบ่มีผู้อยู่เป็นหมู่ยายหนูบ่ได้ไปนำเลาดอกเด้
นั่น วันมณีกลับจักมื้อนี่
บ่รู้คือกัน
เอ้า คือ เพิ่นคือว่าบ่เมือ เพิ่นคือได้เมือ
จักแหล้ว
ปะเตอปะตาเด้อแม่ใหญ่นี่ก็ดาย
เออ
เมือบ้านเมือบ้านเพิ่นว่า เอ้า อิหยังน้อวะ
เห็นแต่อั่นเห็นแต่ว่าผัวมารับเนาะ
เออ อ้าว หลุดอีกแล้ว
รู้ดีเลยติพ่อ
เออ
หนูไปหาขอต่อกันขอต่อ
เช้านี้ที่บ้านใหญ่นะครับ เนี่ย พี่น้องครับ ยังไม่ตื่นนะครับ
เห็นแต่อั่นตอนเที่ยงผัวเพิ่นมาฮอดเห็นแต่หาข้าวให้กันกิน
อืม โอ้ เลามาฮอดเที่ยงเที่ยงบ่
แม่นมาบ่กล้าบอกฮอดซ้อเดะอยากเมียบ้านบ่กล้าบอกฮอดเลา
เอ้า อั่น
บอสก็จ่มพอบอส
อั่น คนอยู่ อั่น เตะบ้านก็ยังเมืออยู่เนาะ <laughs>
เอ้าก็ยังว่าอั่นตอนหมู่หนูลงกรุงเทพหลายหลายมื้อนั่นเป็นหยังคือบ่เมือ
อืม บ่มีเวียกหั้นเนาะ
บ่มีเวียกนั่นอยู่เรือนซื่อซื่อนั่นเป็นหยังคือบ่เมือยามมันยากเป็นหยังคือเมียบอสก็จ่มมื้อคืนนี่
แม่นบ่
เจ้าไหวบ่ล่ะยายแป๋วว่าซั้น
<chuckles>
โอ๊ยจิ๊บจิ๊บซั้นดอกส่ำหมู่นี้
จิบจิบ อันนั้นอิ ลังหยังน้อ ลังเกิบบ่
เกือบพ่อ
โอ้
เพิ่นว่าเพิ่นบ่มีเงิน
โอ้
เอ้า เจ้าก็เคยเบิกอยู่ เจ้าก็เป็นหยังคือบ่เบิก เว้าเรื่องข้อยนั่น ข้อยมันบ่ยากดอก ส่ำสิเฮ็ดเวียกอยู่เรือนนั่น
ผู้ใดบ่มีเงิน
แม่ใหญ่วัน
เอ้า เงินเดือนคือยังออกอยู่
เพิ่นว่าตอนที่หมู่ข้อยลงกรุงเทพนั่นน่ะเพิ่นบ่มีเงินเมียบ้าน
อืม คุเทื่อคือเบิกดีติ
เออ หนูก็เลยว่าเจ้าก็คือเคยเบิกเลาอยู่ เจ้าคือสิบ่เบิก คันเจ้าอยากเมียอีหลีนั่น
เออ
บ่ใช่ปัญหาเดะหั้นดอก
อืม หอมอะ แบบนี้ต้องคะน้าหมูกรอบแล้ว
เออ เสียดายมันแหม นึ่งไก่ก็ยัง ต้มก็ยัง ก็สิพายายกินอันนี้ล่ะ
บ่แน่ก็สิกินนำล่ะ <laughs>
เออ ก็กินนำกันนี่ล่ะ ทั้งต้มทั้งคั่วนมแหมพ่อการ
โอ๊ย รถจะ อั่น พู้น เออ ๆ เข้าท่าเว้ยบาดนี้ ติดแล้ว
ไอ้ช้างสิเอาคันนี้ไปติดเรียบมื้ออื่น
บ่
มื้ออื่นก็ลงไป มันหยังเด่นบ่ได้ล้างหลายมื้อแล้ว สายยางเพิ่นเอาไปเฮ็ดงานในบ้าน ขี้นกหลาย
ลำแพงยังไม่ตึงเลยอะ คิดถึงลำแพงอะ พู้น สายมันหลุด
แม่นจ้ะ ว่าหั้นมันบ่ มันบ่มีข้อต่อแหมจ้ะ
เอ้าขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องครับ พาพี่น้องเลาะเล่นมื้อนี้ นี่ มาอีกแล้วครับพี่น้อง
มันปวด มันก็ปวดบ่ได้ เพราะว่ามันอั่นเปียก ฮะ
อากาศดีครับ อ่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับพี่น้อง พ้อกันใหม่เด้อจ้าคลิปหน้า คลิปก็ใกล้ใกล้กันนี่ล่ะพี่น้อง บ่ได้ไปไสดอก ถ่ายจั่งซี้ล่ะ เจอกันคลิปหน้านะครับผม ครับ สวัสดีครับผม